สวัสดีค่ะเด็กๆ ทำใบงานกันเสร็จหรือยังคะ ใครที่ทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ มาตรวจดูคำตอบกับแควนเลยค่ะ เริ่มกันที่ใบแรกนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้เด็กๆนะคะ ดูชื่อของตัวเองก่อน เขียนชื่อหรือยัง ด้านบนเด็กๆเขียนหรือยังคะ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ระดับชั้นอย่าลืมเขียนด้วยนะคะ แล้วมาตรวจดูนะคะ ใครที่เป็นเด็กผู้หญิงก็จะระบายสีเด็กผู้หญิงแบบนี้เหมือนแควนเลย ส่วนใครที่เป็นเด็กผู้ชายก็ระบายสีรูปนี้นะคะ โอเค ด้านล่างเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ เขียนหรือยังคะ ใครยังไม่ได้เขียนรีบเขียนเลยนะคะ ไปต่อกันที่ใบงานที่2ค่ะ ตรวจชื่ออีกรอบนึงนะคะ อย่าลืมตรวจชื่อทุกครั้ง เด็กๆเขียนชื่อหรือยัง บางคนลืมเขียนชื่อมาส่งแควนนะคะ แควนไม่รู้เลยว่าใบนั้นคือของใครนะคะ คราวนี้มาดูตรวจคำตอบกันค่ะเด็กๆ โยงเส้นจับคู่ภาพ อวัยวะกับหน้าที่ของอวัยวะให้ถูกต้อง ภาพแรกนะคะคือหู หูมีหน้าที่ทำอะไรคะ ฟังเสียง เด็กๆก็ลากไปตรงนี้ที่เด็กที่ใส่ชุดสีชมพูนะคะ ที่เขากำลังเอามือป้องหูฟังเสียงอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ใครทำถูก ต่อไปค่ะ จมูกมีไว้สำหรับดมกลิ่น ลากไปที่เด็กผู้ชายสองคนนี้นะคะ ที่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ต่อไปค่ะ ปากนะคะ ลากไปที่เด็กผู้ชายที่กำลังกินอาหารอยู่นะคะ เวลากินอาหารเราจะใช้ปากนะคะ ในปากก็จะมีฟันกับลิ้นทำหน้าที่ร่วมกัน มือหยิบจับสิ่งของนะคะ โยงเส้นไปที่เด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดสีฟ้านะคะ ลากหรือยัง เด็กๆลืมลากข้อไหนหรือเปล่า ไล่ลงมาทีละข้อเลยนะคะ ตา ใช้สำหรับมองดู ลากไปที่เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้านะคะ ที่กำลังใช้แว่นส่อง แว่นขยายนะคะ ส่องดูอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เสร็จแล้วใบงานที่2 ต่อไปไปดูใบงานที่3กันเลยค่ะ ใบงานที่ 3 มาแล้ว เด็กๆอย่าลืมตรวจดูชื่อนะคะ เขียนชื่อตัวเอง ชื่อคุณครู ระดับชั้น ติดรูปหรือยังคะ อย่าลืมติดรูปนะ วันติดรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียนข้อความด้านล่างหรือยัง อย่าลืมเขียนนะคะ บอกอธิบายรายละเอียดรูปร่างหน้าตาของตัวเองนะคะ นี่แควนเพิ่มคำว่าหน้ากลมเข้ามาด้วย เพราะว่าแควนหน้ากลมเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เราสัญญากันไว้ ว่าแควนจะมาเฉลยในนี้นะคะ จำได้ไหมที่แควนให้เด็กๆหารูปแพนด้า รูปนี้เลยเด็กๆจำได้ไหมคะ ไหนใครหาเจอ เด็กเห็นตรงที่แควนวงกลมสีเหลืองๆไว้ไหมคะ ใครเจอตรงจุดนี้ ใครเห็นภาพนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ใครหาเจอปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เก่งมากเลยนะคะสำหรับใบงานสัปดาห์นี้นะคะ ก็หมดเพียงเท่านี้เด็กๆทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ ดินสอ สียางลบ ไม้บรรทัด เก็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วนำใบงานไปให้คุณพ่อคุณแม่มาส่งให้แขวนและรับใบงานชุดต่อไปนะคะ ไปฝึกทำกันที่บ้าน ระหว่างรอเปิดเทอมนะคะ วันนี้แขวนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย